มาวันนี้มาทำความรู้จักกับจักรยานที่ใช้สำหรับเดินทางไกลหรือจักรยานทัวริ่งกันนะครับ นี่อันนี้เป็นของผมนะครับ จักรยานทัวริ่งเนี่ยเป็นจักรยานที่ใช้สำหรับในการ เดินทางไกลนะครับ ฉะนั้น เราต้องไปพักค้างอ้างแรมที่อื่น ฉะนั้นจักรยานจะต้องสามารถที่จะบรรทุก ของใช้ที่จำเป็นสำหรับในการเดินทางให้เราได้ นะครับ โดยทั่วไปเนี่ย จักรยานพวกนี้นะครับจะมีเฟรมหรือโครงเนี่ยนะครับที่เป็น เหล็ก นะครับ เพราะว่ามันดูแลจัดการและมันซ่อมแซมได้ง่ายนะครับ เวลาที่ไปมีปัญหาในระหว่างการเดินทาง และด้วยโครงสร้างของรถ ที่เป็นเหล็กแบบนี้นะครับ เวลาขี่รถเนี่ยมันก็จะไหลได้ดี แล้วก็อีกอย่างลดอาการปวดล้าสำหรับคนที่ขี่ติดต่อกันในระยะทางยาวๆหลายวัน ใครที่ลองมาจับจักรยานแบบนี้ขี่ ครั้งแรกจะบอกเลยว่าทำไมจักรยานอะไรมันขี่หนักและมันขี่อืดจัง เพราะรถมันถูกดีไซน์มาเพื่อสำหรับการเดินทางไกลครับ มันไม่เหมาะสำหรับการทำความเร็ว ฉะนั้นใครที่จะซื้อรถแบบนี้นะครับไปเข้ากลุ่มเพื่อทำความเร็วเนี่ย ขอให้ ลองคิดทบทวนดูอีกทีนะครับ รถแบบนี้นะครับ ราคาก็ไม่ได้ถูกนะครับ ฉะนั้นใครที่อยากจะเริ่มออกเดินทางไกล ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องซื้อรถแบบนี้มาใช้นะครับ เราสามารถหารถจักรยานที่เรามีที่บ้านอยู่แล้ว เอามาติดตะแกรงด้านหลัง นะครับ หรือจะใช้อุปกรณ์บางอย่างที่ เขาเรียกว่าตัวตูดมดนะครับ กระเป๋าแบบตูดมด สามารถที่จะใช้เดินทางขอให้มันบรรทุกสัมภาระ ที่พอที่เราจะสามารถใช้ในการเดินทางได้ เราอาจจะใช้รถเสือภูเขา รถเสือหมอบที่เรามี หรือผมเคยเจอฝรั่งบางคนใช้รถจักรยานแม่บ้าน ก็เคยเจอมาแล้ว ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจนะครับ ลองเดินทางเล่นๆสักพักหนึ่งก่อน โดยส่วนตัวของผมเองนี่กว่าจะ ประกอบรถคันนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็เดินทางด้วยรถเสือภูเขาอยู่ 2-3 ปี รถจักรยานที่เรามีคันไหนก็สามารถเดินทางได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วหาเส้นทางแล้วก็ออกเดินทางไปด้วยกันได้เลยนะครับ ไป